คดีที่จะมาคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นคดีที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่รัฐโอเรกอน สหรัฐอเมริกา Jerry Brudos ช่างไฟจากสถานีวิทยุท้องถิ่น ถูกจับ ข้อหาฆาตกรรมหญิงสาว สี่ รายค่ะ คือความน่าสนใจของคดีนี้ก็คือ พฤติกรรมของเจอรี่อะค่ะ ที่คลั่งไคล้อย่างรุนแรงหรือที่เรียกกันว่า fetish คือคลั่งไคล้สิ่งที่เหมือนกับสื่อถึงความเป็นเพศหญิง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ชุดชั้นใน รองเท้าส้นสูง จนถูกขนานนามว่า The Shoe Fetish Slayer ย้อนไปเมื่อประมาณสักวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มีผู้หญิงที่ชื่อว่าลินดานะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปี กำลังเดินกลับไปที่รถของเธอหลังจากซื้อของขวัญวันเกิดให้กับคู่หมั้นในห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในเมืองพอร์ตแลนด์ จู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมา เปิดไซเรนมาเลยนะ แล้วก็มาจอดประกบเธออ้างว่าเป็นตำรวจ แล้วเขาไปจับเธอเลย แจ้งข้อหาว่าเธอเพิ่งขโมยของออกมาจากห้างสรรพสินค้าเมื่อกี้นี้ ลินดาก็เลยตัดสินใจว่างั้นไปสถานีตำรวจด้วยกัน เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเธอไม่ได้ขโมยของ สุดท้ายเธอก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คือเจอรี่ เจอรี่ปลอมตัวเป็นตำรวจ พอเธอขึ้นรถไปอ่ะ เอาปืนบังคับให้เธอนั่งรถไปด้วยกันจนไปถึงบ้าน พอไปถึงบ้านของเจอรี่อ่ะ เจอรี่จับเธอแล้วก็เอาสายไฟมามัดไว้ที่ข้อมือ
อืม
ผูกผ้าปิดตา ขังเอาไว้ในโรงรถ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ออกมาจากโรงรถ เดินเข้าบ้าน แล้วก็กินข้าวมื้อเย็นกับภรรยาและลูกสองคนในบ้าน ทำเนียน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ทีเนี้ยพอกินข้าวเย็นเสร็จ เจอรี่ย้อนกลับไปหาลินดาในโรงรถ ทีเนี้ยเริ่มก่อเหตุที่มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นจากทุบตีเธออย่างรุนแรงด้วยอุปกรณ์ช่าง รัดคอเธอด้วยสายไฟฟ้าจนเธอขาดอากาศหายใจและเสียชีวิต หลังจากนั้น เจอรี่ข่มขืนร่างของเธอหลายครั้ง พร้อมทั้งถ่ายรูปโพลารอยด์ขณะที่แต่งตัวให้กับร่างของเธอด้วยชุดชั้นในและรองเท้าส้นสูงที่เจอรี่เองอะสะสมเอาไว้ หลังจากนั้นนำร่างของเธอไปถ่วงน้ำทิ้งเอาไว้ในแม่น้ำ และร่างของเธอก็ลอยไปจนไปถึงจุดที่พบศพอะค่ะ ก็คือแม่น้ำลองทอม หลายคดีนะ ที่เราพูดถึงกรณีเรื่องนี้เรื่อง
อืม
fetish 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 เนี่ย
มีเยอะมีเยอะ
อืมอืม
ที่พฤติกรรมด้านเนี้ยส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับคดีเรื่องเพศนะครับ
อืม
ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า Fetish เนี่ยหรือ Fetish เนี่ยมันมีหลายประเภทมากๆ ซึ่งใหญ่ๆเลยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่คลั่งไคล้วัตถุ
อืม
ซึ่งวัตถุอาจจะเป็น feminine object หรือวัตถุของผู้หญิงก็ได้ หรือเป็นวัตถุที่ไม่เกี่ยวข้องก็ได้ เช่นเฮลิคอปเตอร์
อืม
ลูกโป่ง ลูกบอล
อืม
ถุงน่อง เห็นสิ่งเหล่านี้แล้วบังเอิญ มันเกิดอารมณ์ทางเพศ เขาเลยเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองชอบสิ่งนี้ อันนี้กลุ่มแรกก็คือชอบวัตถุที่เป็นสิ่งของ
อืม
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยได้แก่คลั่งไคล้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง
อา
เช่น มือ เท้า น่อง ซึ่ง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของผลการวิจัยทางด้านจิตวิทยานะครับ
อืม
พบว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คลั่งไคล้เท้า สำหรับกลุ่ม Fetish
คลั่งไคล้เท้า
เท้า
เห็นเท้าแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ถูกต้อง
เหรอ?
เวลาร่วมเพศก็ต้องอม ต้องเลียเท้า ต้องแบบเห็นเท้าแล้วเซ็กซี่ ชอบให้เอ่อแฟนเปลื้องเท้าเดินอยู่บ้านทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปสำรวจจากไหนเนี่ย
<laughs> ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบมีรสนิยมทางเพศแบบ
อ้าว
fetish
อา
แล้วเขาก็ถามว่าคุณชอบส่วนไหนมากที่สุด ยอดนิยมเราเห็นในสื่อต่างๆ ก็จะเป็นถุงน่อง ส้นสูง
อืม
แล้วก็มือคนมือสวย ผู้ชายชอบคนมือสวย หรือผู้หญิงชอบผู้ชายมีหูสวย <laughs> อย่างเงี้ย
อา ๆ มันเป็นไปได้หมดแล้วแต่
คือมันแล้วแต่เลยว่าเป็นแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยคือนิยามของ fetish นะครับ
อืม
ซึ่งถ้ามันอยู่ในแค่แบบส่วนของจินตนาการเนี่ยเป็นความชอบเนี่ย
อืม
มันไม่เป็นไร
อืม
แต่ในเมื่อไหร่ที่มันข้ามเส้นความชอบของเรา จนทำให้เป็นการบังคับผู้อื่น หรือทำร้ายจิตใจหรือร่างกายผู้อื่นเนี่ย มันเป็นเริ่มเป็นอาชญากรรมละ
แล้วอะไรมันจะทำให้แบบเป็น trigger อะ จากรสนิยมความชอบส่วนตัวที่ไม่เป็นอันตราย
อืม
แล้วก็แบบ trigger กลายเป็นมันล้ำเส้นไปแล้วกลายเป็นเหตุอาชญากรรม
อืม
อย่างเงี้ย
จริง จริงๆแล้วพวก sexual fantasy หรือว่าการจินตนาการเรื่องเพศเนี่ยของแต่ละคนน่ะ เราไม่รู้หรอกว่ามุมมืดในจิตใจของคนเราอ่ะ มันเป็นยังไง
อืม
ฉะนั้นการแสดงออกทางด้านจินตนาการ ส่วนใหญ่ของกลุ่มบุคคลที่เขาชอบ อ่า sexual fantasy เนี่ย เขาก็จะทำในหลายรูปแบบ เช่น ชอบตุ๊กตา
อืม
หรือว่าจับตุ๊กตายาง ไว้ร่วมเพศสัมพันธ์มาแต่งตัว แต่วันใดวันหนึ่ง เมื่อสิ่งของที่อยู่ในจินตนาการ ภาพในจินตนาการที่เป็นแฟนตาซีเนี่ย มันถูกนำมาปฏิบัติในชีวิตจริง เริ่มลักพาตัวคน เริ่มบังคับให้คู่สมรส แต่งตัวแปลกๆ อันเนี้ยมันเริ่มล้ำเส้นไปในขอบเขตที่เรียกว่าอาชญากรรมละ
อืม
ขอเสริมนิดนึงครับ ในเรื่องของการมีรสนิยมทางเพศแบบแฟนตาซีเนี่ย คือถ้าคู่ของเรายินยอมและชอบเหมือนกัน มีรสนิยมเหมือนกันเนี่ย มันก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิด
อืม
มันเป็นเรื่องของความชอบรสนิยมทางเพศที่ต่างกับคนทั่วไปแค่นั้นเอง
อืม
ทีเนี้ยคีย์หลักสำคัญมันอยู่ที่ consent หรือความยินยอมของคู่
อืม
ถ้าคู่ของเรายินยอมก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ผิดอะไร
อื
แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เริ่มไม่มีความสุขและไม่ยินยอม
ม
เมื่อนั้นถึงเรียกว่าอาชญากรรมและผิดปกติ
ข้อมูลที่เราได้มานะคะ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่เจอรี่ยังเป็นเด็กอะ เขาเติบโตมากับแม่ที่เข้มงวดมาก ตีเขาบ่อย
อืม
ดุด่าตลอดเวลาเหมือนแบบโดน abuse อะโดน abuse บ่อยมากใช่
อืม ทำลายร่างกาย
ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่อยากได้ลูกสาว แต่กลายเป็นว่าพอมีลูกปุ๊บอ้าวเจอรี่เป็นเด็กผู้ชาย
อืม
ทีเนี้ยวัยเด็กของเจอรี่ก็เลยเก็บกด คุณแม่ก็เลี้ยงแบบดุด่าตีตลอดเวลา
อือฮึ
ตอนอายุแค่ห้าขวบอะเล่นอยู่ในลานเก็บของเก่าหลังบ้าน เจอรี่ไปเจอรองเท้าส้นสูงโดยบังเอิญ
อือฮึ
เจอรองเท้าส้นสูงโดยบังเอิญแล้วชอบ
อืม
ก็เลยเอากลับบ้าน เอามาใส่เล่น ใส่เอง
อา
เอามาใส่เอง แล้วก็ตั้งใจจะเอาไปอวดแม่
อืมเอ็นดู
แต่พอแม่เห็นปุ๊บแม่ด่าเลย คือแม่ด่าเลยบอกเจอรี่บ้าไปแล้วหรือเปล่า เสียสติหรือเปล่าให้เอาไปทิ้ง ด้วยความที่ก็คือเจอรี่เป็นลูกผู้ชาย
อืม
เป็นเด็กผู้ชายใช่ป่ะ
อะฮะ
เจอส้นสูงเอามาใส่มาอวดแม่ แม่ แม่ด่าแบบ อื้อหือ แต่เจอรี่ไม่อยากทิ้ง เพราะชอบมาก ชอบรองเท้าส้นสูงมาก แม่ก็เลยตีเจอรี่ เอารองเท้าส้นสูงคู่นี้ไปเผาแล้วให้เจอรี่ดู
อืม
เผาต่อหน้าเลย
ทำร้ายจิตใจ
นี่มันคือความรุนแรงนะความรุนแรงทั้งทางร่างกาย
ใช่ อา
และความรุนแรงต่อจิตใจ ทีเนี้ย ไอ้สิ่งที่แม่ทำอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ความคลั่งไคล้หลงไหลในรองเท้าส้นสูงของเจอรี่ลดน้อยลงไปเลยนะ
อือฮึ
เหมือนกับว่ามันทำให้เจอรี่เก็บกดอ่ะ
อืม
กลายเป็นว่าเขายิ่งชอบ เหมือนต่อต้านหรือเปล่าไม่รู้อ่ายิ่งห้ามยิ่งยุ
ยิ่งห้ามยิ่งยุ
ยิ่งชอบรองเท้าส้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเจอรี่ถูกจับได้ว่าขโมยรองเท้าส้นสูงของครูประจำชั้น
อืม
แล้วช่วงเวลาที่เริ่มเป็นวัยรุ่นอ่ะ เขาเริ่มหมกมุ่นเรื่องทางเพศมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะสิ่งของที่เป็นของผู้หญิง
อือฮึ อา
เจอรี่เริ่มเป็น stalker
อือฮึ
แอบตามผู้หญิงหลายคนมาก แอบไปถ่ายรูป โดยที่ผู้หญิงเหล่านั้นไม่รู้ตัว ไปขโมยชุดชั้นใน ขโมยรองเท้าส้นสูงของผู้หญิง และเอาไปสะสม
อืม
เป็นคอลเลกชันส่วนตัว บางทีก็เอาสิ่งเหล่านี้มาช่วยสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง
กว่าที่เด็กคนหนึ่งจะถูกเติมสีแต่งแต้มให้กลายเป็นคนคนหนึ่งที่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองได้เนี่ย เด็กใช้เวลาตั้งแต่เกิด เรียนรู้สิ่งรอบตัวเรียนรู้จากการอบรมสั่งสอนทางด้านขัดเกลาหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุเจ็ดขวบ
อืม
แต่เจอรี่เนี่ยถูกการแนะนำแนะแนวแบบบิดเบี้ยวไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ก่อนเจ็ดขวบอีก
อืม
ดังนั้นบุคลิกภาพต่างๆ หรือว่าความรุนแรงที่เขาโดนกระทำไม่ว่าจะเป็นด้านวาจา สายตา การทำร้ายร่างกายเนี่ย มันสะสมทีละนิด จนทำให้มันเกิดเป็นทรมาหรือโศกนาฏกรรมทางด้านความรู้สึกของเด็กคนหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งแม่ของเจอรี่ไม่ใช่แค่ดุด่าว่ากล่าว มีการดูถูกไม่เห็นคุณค่าของเด็กคนหนึ่ง เพียงเพราะตัวเองอยากได้ลูกสาว
อืม
มีการตี มีการทำร้ายจิตใจด้วยการเผาสิ่งที่เขารักต่อหน้า หรือไม่สอนด้วยความรัก ไม่อบรมด้วยความเข้าใจ
อืม
จริงๆเจอรี่น่าสงสารมากเจอรี่คือเหยื่อ
อืม
แม่เขาเป็นผู้ก่อเหตุมาก่อน
อืม
เจอรี่คือเหยื่อที่โตมาเป็นผู้กระทำผิด
อืม
ส่วนใหญ่เหยื่อที่มีความรุนแรงทางด้านพฤติกรรมขนาดเนี้ยมักเป็นเหยื่อมาก่อน
อืม
พอเป็นเหยื่อเสร็จปุ๊บไม่ได้รับการเยียวยา มันส่งผลให้เจอรี่โตมาบิดเบี้ยวและเป็นปีศาจแบบเนี้ย
อืม ถ้าไม่มีเหยื่อรายแรกก็จะไม่มีเหยื่อรายต่อไป
อือฮึถูกต้องครับ
อืม
เมียที่ถูกอวนล่ามไว้ ถูกเฆี่ยนตีกันจนตาย เป็นวิญญาณสิงอยู่ที่บ้านหลังนั้นไม่ยอมไปไหน
คุณบอกว่าผมคือคนชื่อประมลกลับชาติมาเกิด แล้วคุณก็คือคุณแก้ว วิญญาณที่สื่อสารกับผมอยู่ในความฝันอย่างนั้นเหรอ
ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันมีอันเป็นไป ตายเลยก็ได้ยิ่งดี แล้วดาแล้วดาจะไปไหนลูก
ที่ไหนอ่ะที่ฉันจะสามารถได้พบเจอลูกเมียฉันได้เนี่ย
พรพิมล ยังไงเราก็ต้องเจอกันให้ได้นะ